แผนพัฒนาเมืองพัทยา สู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะ Pattaya City Development Plan to become a Smart City
เมืองพัทยาถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก แต่ว่าในพื้นที่จริงๆเนี่ยใน 50 ตารางกิโลเมตรเนี่ยมีประชากรที่มีทะเบียนบ้านอยู่เพียง 120,000 คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเรามีประชากรแฝงกว่า 3 เท่านะครับหรือเกือบ 500,000 คนที่อยู่ในเมืองพัทยา ไม่รวมนักท่องเที่ยวที่ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยมากว่า 23 ล้านคนเข้ามาสู่จังหวัดชลบุรีนะครับสร้างรายได้เกือบ 300,000 ล้านบาทต่อปีครับ
โดยเมืองพัทยาได้มุ่งเป้าที่จะเป็นศูนย์กลางของระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก EEC โดยวางรากฐานให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจโลก สามารถตอบสนองนโยบาย BCG ของรัฐบาล ที่ต้องปรับตัวให้สามารถสร้างการเติบโตทางการค้า ควบคู่ไปกับที่ต้องต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในสถานการณ์ต่างๆ มีการพัฒนาโครงสร้างการจัดการที่มีความยืดหยุ่น โปร่งใส และทันสมัย มุ่งเน้นการอยู่อาศัยที่มีคุณภาพ การลงทุนแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ การจัดงานกิจกรรมต่างๆ ตลอดปี ที่นำเม็ดเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นำไปสู่การดึงดูดให้เกิดการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ควบคู่ไปกับการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างยั่งยืน นี่จึงเป็นที่มาให้เมืองพัทยากำหนดทิศทางนโยบายพัฒนาที่สำคัญ ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ให้เป็นแกนนำที่จะสามารถส่งเสริมให้เมืองพัทยา มุ่งสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City และเติบโตไปเป็นเมืองแห่งโอกาสที่มีเศรษฐกิจสมดุล มีความมั่นคงทางสังคม มั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี สมกับเป้าหมายของพัทยาที่จะเป็นเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่สำหรับคนจากทั่วทุกมุมโลกที่มาได้ทุกวัน เมืองพัทยาได้ยื่นโครงการเพื่อขอประกาศเป็นเขตพื้นที่ส่งเสริมเมืองอัจฉริยะใน 3 ด้าน ดังนี้ Smart ที่ 1 การบริหารภาครัฐอัจฉริยะ Smart Governance ได้นำเอาเทคโนโลยีการสื่อสาร ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ มาใช้เป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยง ระหว่างประชาชนกับเมืองพัทยา เพื่อการสื่อสารและการเผยแพร่ข้อมูลข้อความข่าวสาร ที่มีความสำคัญอย่างมากในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน พัฒนาระบบบริหารจัดการทรัพยากรเมืองพัทยา มุ่งสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ระบบประมวลผลแบบออนไลน์ Transaction การปรับปรุงฐานข้อมูลแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน การประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS โครงการจ้างที่ปรึกษา พัฒนาระบบการจ่ายเงินแบบเบ็ดเสร็จ e-payment service จัดหาระบบและอุปกรณ์ 5G Smart City สำหรับพื้นที่ EEC เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการเมือง และส่งเสริมความเป็นเมืองน่าอยู่ ระบบจัดการข้อมูลงานขออนุญาตอาคาร Smart ที่ 2 สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ Smart Environment จ้างเหมาเอกชนในการจัดเก็บขนถ่าย และกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนในเขตเมืองพัทยา จัดหาระบบและอุปกรณ์ 5G Smart City สำหรับพื้นที่ EEC เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการเมือง และส่งเสริมความเป็นเมืองน่าอยู่ เครื่องวัดค่า PM 2.5 Smart ที่ 3 การดำรงชีวิตอัจฉริยะ Smart Living ปรับปรุงระบบสัญญาณไฟจราจร คนข้ามในเขตเมืองพัทยา โครงการปรับปรุงระบบสัญญาณไฟจราจร ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ATC เพื่อให้พัทยาเป็นเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่สำหรับคนจากทั่วทุกมุมโลก เมืองพัทยาจึงเร่งพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายการเป็นเมืองอัจฉริยะให้ครบทั้ง 7 ด้าน ได้อย่างสมบูรณ์